สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี บอกบิ๊กบอสหมอเทวดาตาบอดอีกรอบหนึ่งพี่น้องวันนี้เซอร์ไพรส์นะฮะเมื่อกี้จังหวัดโอ้ไม่ใช่จังหวัดอ่าประเทศอเมริกานะครับฮาวายแล้วก็มีมาอีกหนึ่งประเทศนะฮะที่อ่าได้ติดต่อนะฮะได้ก็ได้มารู้จักกัน
รอบ
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
こんにちは
<laughs> คนนี้จะมาไอของพี่มาจากเป็นคนไทยเนาะเป็นคนไทยแต่ว่า
あのあのใช่แต่งงานกับคนญี่ปุ่น
อยู่ญี่ปุ่น
ใช่ มาอยู่เมืองไทยนี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
นะครับผม อ๋อมาอยู่เมืองไทยนี่สี่ปี
สิบสี่ปี
อ๋อก็
ไปไปมามา
ไปไปมามาเนาะ
ค่ะ ใช่
ครับผม
พอดีดูในจากคลิปนั่นแหละ แล้วก็เลยพาคุณน้ามาจาก
อ๋อดู
คุณน้านี่เป็นคนบอก
มาจาก
คุณน้าเป็นคนบอกให้เขาหา
ค่ะ คุณน้า คุณน้าบอกให้ค้นหาแล้วก็ถึงได้พามาที่นี่ค่ะ
อ๋อ โอเค
อืม
ไหนญี่ปุ่นจริงไหมเดี๋ยวขอละอ่าสัมภาษณ์แล้วก็ฝากอะไรต่างๆให้กับทาง เอฟ ซี ทั่วทั้งประเทศรับชมหน่อยครับขอเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาจัดเต็มเลย
<laughs> อ่าこんにちは。ここマッサージはすごく上手。みんな来てね。ちゃんといい治背中が痛いから今治った。良くなった。ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองมาดูค่ะ
ครับผม
<laughs>
ที่นี่เนาะอุบลบ้านเราประเทศไทย
ค่ะแมนแมน
เมืองอุบล
นะครับผมก็
ค่ะใช่ใช่
ฝากไว้นะฮะสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกทุกท่านเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณนะครับทาง
จ้ะ
Super Red นะฮะที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับ Big Boss นะครับได้กับได้รู้จักกับนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกๆท่านนะที่มีอาการและไม่ว่าอยู่ประเทศใดชนชาติใดนะฮะก็ได้มาเจอกันครั้งนี้ต้องขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ
จ้ะ